สวัสดีครับ อยู่ผมกู๊ดเกมมิ่งวันนี้ผมจะมาเล่นเกม GTA Vice City ในเวอร์ชันมือถือระบบ Android ในตอนที่ สี่ ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเล่นเกมดีแบบนี้ต่อไปด้วยนะครับ มา เราไปทำภารกิจกันต่อเลยท่านผู้ชม ไปครับในตอนที่ สี่ นี้ ผมจะมาภารกิจของเอเวอรี่นะครับ ตัว A นี่ครับ ตรงตึกร้างนะครับ ตึกที่ยังสร้างไม่เสร็จ อืม ตัวซ้ายมา เอ้ย ชนดูรถสปอร์ต มีอะไรฉันทำอีกล่ะ เอเวอรี่ ทอมมี่กำลังมาหาเอเวอรี่ครับ มา Demolition Man คืออะไรโอ้ย รถติดอีกแล้ว เอเวอรี่ นะครับ คุยกัน
Now look here, son.
ว่าไงเพื่อน
I got a problem and I reckon you could help me with it.
นายทำได้ ดีมากนะ ฉันภูมิใจในตัวนายเหมือนกัน
No, I was thinking more of your demolition skill.
โนเป็นแผน ไม่มีปัญหาครับ เออฉันมีงานให้นายทำอีกอย่างหนึ่ง
Now this here, this is the development as planned, and this, this is the property that we're looking at.
จะมีแบบแปลน ของตึกชั้น ที่กำลังจะสร้าง พอดีฉัน
You're trying to say this new office block is kind of in the way.
ว่า ไงนะครับ
You catch on quick.
พอดีฉันมีงานให้นาย ทำ
Now I'm gonna head out of town for a while, and if that office development were to face sudden and insurmountable structural problems, then I...
นายต้องไป ทำลายตึกนั้น เพื่อฉันจะให้เสนอ แบบแปลน ของตึกชั้น
As a civil-minded individual, you feel obliged to step in and save the rejuvenation of an important area of the city.
ให้เขาทำได้ โอเคให้ ผมไปทำลายตึกนั้นแล้วเหรอ ผมไม่มีปัญหาครับเดี๋ยวฉันจะ ทำให้ ในเมืองนี้
Where can I get more guys like you?
นั่นคือไอเดียที่ดีมาก โอเคครับ ไปทำลายตึกให้เอเวอรี่ครับ ก็คือเอเวอรี่มันอยากได้งานสร้างตึกนี้มาครับ แต่มันโดนตัดหน้าโดยบริษัทคู่แข่งครับ แล้วมันยังสร้างไม่เสร็จ เราต้องไปทำลายตึกครับ ของไอ้คู่แข่งให้เอเวอรี่ และเอเวอรี่จะเข้ามาสร้างต่อแบบแปลนของเขาครับเนี่ยการสร้างทำลายตึกนี้ก็คือภารกิจในตำนานครับ นี่ครับขึ้นรถตู้ไปเลย เราจะขับเครื่องบินน้อยไปวางระเบิดกัน ภารกิจโคตรเกลียดของใครๆหลายคนในยุคนั้นนะครับ ว่ามันยากจริงครับ แต่สำหรับผมไม่รู้ครับ เรามาลองชมกันดู โอเค มีอยู่สี่ลูกแล้วก็จับเวลาด้วยครับ โอเค รู้แล้วต้องไปวางตรงถังครับ มันจะมีคนงานมาล่อยคอยทุบเครื่องบินครับ โอเค มา มันจะบอกจุดแต่ละจุดไว้ตรงไหนบ้างครับ เทคนิคผมคือต้องขึ้นไปชั้นบนสุดแล้วไล่ลงมาครับ เอาที่ไกลสุดไว้ก่อน ก่อนที่เวลาจะหมด ตอนนั้นชั้นบนนี่มีรปภนะครับ ให้เวลาเจ็ดนาทีสามสิบวินาที ก่อนที่จะหมดเวลาครับ โอเค ขึ้นชั้นบน มันจะเป็นบันไดเป็นช่องว่างครับ เดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูครับ ว่าต้องทำยังไง ถอยหลังไปก่อนเพื่อน เอาลูกไหนก่อน เฮ้ย ยาก เฮ้ย ยากเหมือนกันว่ะ ไปได้สิ เออ มา อืม ได้แล้ว ไปเพื่อน เดี๋ยวผมจะมาเล่นให้ดูครับ มันก็ไม่ยากเกินกว่าอะไรเนื้อบากกว่าแรงสักเท่าไหร่หรอก ใช่ไหมเพื่อน อืม บินไปก่อนเลยชั้นบนสุด เดี๋ยววางที่ไกลกันครับ ก็เลี้ยวขวามาทางนี้ นี่ครับ
What the?
ไล่เก็บ ไล่เก็บคนงานกัน what the what the ครับ what the hell เหรอครับ what the hell Scorpion นี่ครับ คือบินขึ้นไปเลยครับ มันจะโผล่ชั้นหลายๆชั้นครับ นี่ ครับ
Damn, I gotta lay off the pills.
เฮ้ย
I'm seeing shit.
เฮ้ย ตรงนี้ต้อง ต้องหมุน ขึ้นไปชั้นบนก่อนเพื่อน นี่ มาทางนี้ บันไดอยู่ไหนเอ่ย เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา เลี้ยวขวา ถูกทางไหมเอ่ย เฮ้ย ยากเหมือนกันว่ะ มันจะมีช่องบันไดอยู่ครับ เฮ้ย ขึ้นผิดช่องแล้วเพื่อน จะมาวางชั้นบนสุดกันครับ นั่นไงช่องนู้น เออ ทางขึ้นอยู่นู่น เพื่อให้ชั้นต่อไปจะได้ง่ายครับ
What was that?
ชั้นบนรู้สึกว่าจะมีอยู่อันนึงมั้งครับ อืม ไปซ้ายเวน ชั้นนี้มีว่าเออ ตรงนี้เข้าตรงนี้ นี่ครับ ชั้นบนสุด จะมียามรปภอยู่หรือเปล่า นี่ครับ มันจะยิงเรา มา ย่อนไป เลย พวก
You want me to drill you?
เฮ้ย จัดการรปภ เฮ้ย จัดการรปภก่อน เออ เออ ชน เอาใบพัดปาดมันครับ เอาใบพัด เฮ้ย ปาดตายไปซะ เวนรปภสองคน อ๋อ เวน ผมก็โห ต้องกดหย่อนลงไปก่อนนี่ว่า กดตรงที่ลูกกระสุนครับ ไปฮะ ลงไปชั้นล่างกัน let's go let's go it now ก็ไม่ยากเท่าไหร่ครับ แต่เพียงเราต้องรู้จุดอย่างเดียวครับ ว่าต้องไปทางไหน ลงทางไหน เข้าทางไหนบ้างครับ เลี้ยวซ้ายหรือเปล่า เออ นี่ แล้วก็มาชั้น ชั้นนี้ต่อครับ มา เราผ่านในรปภด้านบนได้แล้ว คราวนี้ก็ไม่ยากแล้วฮะ เราไปชั้นบนสุดก่อนครับ ว่าไง คนงาน อยากมีปัญหากับผมเหรอ ฝนตกแล้วครับ เหลือเวลาห้านาที กับระเบิดสามลูก ถ้ากดลูกกระสุนครับ ถึงกดแบบยิงครับถึงจะหย่อนระเบิดได้ผมว่าโง่ครับมาโอเครีบไปกัน เหลือสามจุดเฮ้ย อย่ามาทุบเครื่องบินฉันนะ ระเบิดเตะเอเวอรี่กัน ไล่มาจากชั้นบนสุดกันครับ ไม่ต้องไปสนใจเวลาครับเราถ้ายิ่งดูเวลายิ่งกดดันครับ นี่ฮะ เลี้ยวขึ้นไปก่อนเลย อุ้ยชั้นสาม ชั้นสามบินมาตรงนี้ฮะ เฮ้ย ขึ้นไปชั้นนึง นี่ชั้นนี้ หมุนสิเพื่อน ต้องขึ้นไปด้านหลังนู่นฮะ อย่าไปมองเวลาครับ ยิ่งมองเวลายิ่งกดดันเราเปล่า โอเคขึ้นขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งฮะ ไปชั้นบนสุดก่อนเพื่อน มีชั้นหนึ่งครับ บินทะลุขึ้นไปเลย นี่ฮะ
Crush, kill, demolish.
เยี่ยมมากเลยเพื่อน โอเคนี่ฮะกดย่อนไปเลย
Some pissant messing around, I'll bust your wise-ass toy.
ยูฮู มา สามนาทีเหลือๆครับท่านผู้ชม เหลือสองจุด ชั้นกลางชั้นอันนี้ฮะ นี่ครับลงตรงนี้เลยเพื่อน ลงทางนี้เลยครับ เราต้องลงมาทางนี้เลี้ยวขวาไป เออ มันมี achievement ด้วยนะครับท่านผู้ชมถ้าเราจัดการยามได้หมดเราจะได้ achievement ปลดล็อกครับ นะ ง่ายๆเลยครับท่านผู้ชม เหลือๆครับเวลาเหลือสองลูกกับเวลาที่เหลือๆ ไปกันครับ ค่อยไปเพื่อน
I should have killed this guy.
นี่ไงเพื่อนเราจัดการรปภแล้วก็ไม่มีปัญหาครับ ชั้นสามเหรอ ได้สิมันอยู่ชั้นสาม บินมา เฮ้ยเฮ้ยบินที่ตกระเบิดสิเพื่อน เฮ้ยปาดมันเออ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 เฮ้ยทุบทุบ อืมไปซ้ายเวน ปิวไปซะ อย่าตามฉันมา ฉันฟาดเรียบหมดละ ไปชั้นบนก่อนครับ อืม ขับเครื่องบินดีๆสิวะ โอเค ไปชั้นบนก่อนเพื่อน เดี๋ยวขวาไป มา อยู่ชั้นกลางหรือเปล่า หน้าชั้นกลางครับ อืมนู่นชั้นนู้นเวนเออชั้นนี้ เออชั้นนี้แหละ บินไปทางซ้ายสิเพื่อนเออ มันอยู่ตรงนู้น มา บินโฉบไปก่อนครับ ว่าไงคู่หู ขอปาดหน่อยนะเออ สองนาทีเหลือๆเพื่อนใจเย็นๆครับท่านผู้ชม ไม่มีอะไรยากเหนือบากกว่าแรงครับ จากนี้ก็บินเหลือชั้นสุดท้ายแล้วครับ อย่าไปสนใจเวลาครับท่านผู้ชม ยิ่งรีบเหมือนที่บอกครับยิ่งรีบยิ่งช้า มาลงไป เฮ้ย ลงมาเลี้ยวซ้ายไปเออเหลือสุดท้ายแล้ว โฉบไปเออ เลี้ยวไป ดูสุดท้ายแล้วเพื่อน มันก็ไม่อยากเท่าไหร่นี่หวะ เอเวอรี่ครับ
Off the road!
บินโฉบ จับระเบิดสวยๆแล้วไปวาง จุดสุดท้ายกันยูฮูชั้นล่างสุดนี่เองมีเวลาบินเล่นรอบเมืองก็ได้ครับ Stay with me คืออะไรเพื่อน หนึ่งนาทีกว่าครับ จุดสุดท้ายแล้วเพื่อน จะไปมองเวลาครับนี่ฮะ ง่ายๆเลยครับท่านผู้ชม แต่ตอนเด็กผมเล่นโคตรยากเลยครับกว่าจะผ่านภารกิจนี้ผมจำได้เลย มา หย่อนระเบิดลงไประเบิดไปซะตึกบ้านี่ เพื่อจะได้ที่เอเวอรี่จะได้มาทำต่อครับสร้างต่อครับ ตึกนายมันเละเป็นโจ๊กแล้วเพื่อน เดี๋ยวนายทุนฉันมาแทนเอเวอรี่ โอเคได้หนึ่งพันดอลลาร์ครับ ผ่านแล้ว ลงรถซะ
What's that about, pal?
ว้าวดูผลงานฉันสินะครับเละเป็นโจ๊กครับคนงานหน้าหงอยแล้วครับเกิดอะไรขึ้นเนี่ยฉันก็สร้างใกล้เสร็จแล้ว
Where's the bar around here?
ขอยืมรถหน่อยนะ อืมคันนี้ก็ได้ไปภารกิจต่อซีนะครับท่านผู้ชม
On the hit list.
อืมชน ไปกันต่อแล้วครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เฮ้ยปอร์เช่เฮ้ยอย่าตกน้ำนะเฮ้ยตกน้ำนี่ตายเลยครับพอภาคนี้ทอมมี่ว่ายน้ำไม่เป็นมีปอร์เช่ตกน้ำไปคันหนึ่งแล้ว ไป ไปตรงนั่นนะครับตัวซีภารกิจตรงท่าเรือ อืม อันนี้ออฟฟิศเคนโรเซเบิร์กอยู่ว่ะ เดี๋ยวซ้ายไป ว้าวรถสปอร์ตนายสวยจัง อืม เบรกเบรกเบรก เลี้ยวขวาเลี้ยวขวาไป ขอเปิดวาล์วน้ำก่อนละกันภารกิจอยู่ท่าเรือครับ ตรงนี้นี่เองอุ้ยมีรถสปอร์ตด้วย เบรกลง นี่ครับ ท่าเรือที่สอง มาตรงเรือกับท่านนายพลนะ
Mister Vercetti!
เจเวสซี่
Colonel.
ว่าไงครับท่าน
Thank you for coming. Please sit.
มาพบนายพลครับล็อบเตอร์ไหม
Lobster? No, thanks.
ไม่ครับขอบคุณมากครับ
Uh, I am ashamed to admit that one of the causes of our mutual problem appears to have been the loose tongue of a man I used to trust.
เฮ้ย ฉันกลุ้มใจจริงๆ ฉันยังมีเรื่องอยากให้นาย ช่วยอ่ะ ไอ้กอนซาเล สมันทำเกิน กว่าเหตุ
I've been carrying Gonzalez for years, but now his incompetence reaches new heights.
ข้ามหน้าข้ามตาฉัน ฉันอยาก ส่งนายให้ไปเก็บมันจริงๆ เลย ตอนนี้เลยฉันปวดหัวมากเลย
It's only right
<laughs> ไปฆ่ากอนซาเลสให้ฉันหน่อยสิ
that you kill Gonzalez.
เพื่อปิดปากมัน
Did he do it? It's the money that's important to me.
เรื่องเงิน อ่ะไม่มีปัญหาแล้วครับ
For this kindness, I will reward you,
โอ เค เรื่องเงินนาย ต้องการเท่าไหร่ฉันให้
and then
นายมากเลย
we will find your money together.
เลยเท่านั้นไม่มีปัญหา เรื่องเงินอ่ะ
He will be at his penthouse, half drunk probably.
ขอให้นายไปทำให้สำเร็จก็พอโดยใช้เลื่อยไฟฟ้าอันนี้ เอาละ ครับสิงหาทรัพย์ครับเอาไป
What is this?
แล้วอย่าให้อย่าใช้ปืนละโอเคครับได้เลื่อยไฟฟ้ามาแล้วไปกำจัดไอ้กอนซาเลส ที่มันทำเกินหน้ากันตานายพลทำให้นายพลเสียชื่อเสียง ไปครับ วันนี้รับบทสิงหาทรัพย์ครับ ฆาตกรต่อเนื่องครับ เลื่อยพิฆาตครับ เฮ้ยกอนซาเลส นายไม่รอดแน่ ครับเฮ้ยเฟอร์รารี่ หรือว่าแลมโบกินี่คันโปรดไป มันอยู่ตรงห้างสรรพสินค้าหนึ่ง อืมเก็บวาล์วน้ำไปซะ เนี่ยนี่ครับป้ายโรงแรมตอนแรกๆผมคิดว่าตู้ไปรษณีย์ครับ นายไม่รอดแน่วันนี้ไอ้กอนซาเลส เฮ้ย โอ้ เก็บเครื่องแล้วครับว่าไงป้าหลบหน่อยครับ ผมพกเลื่อยฟ้ามาด้วย อืม คือคิดได้ มันอยู่ห้างสรรพสินค้าตรงไหน เก็บโครงการน่าดู อืม อืม ชอบระบบเล็กดอมากครับ นี่ไงห้างสรรพสินค้าเนี่ย เฮ้ยนายไม่รอดแน่ไอ้กอนซาเลส เลี้ยวขวาไปตรงนี้ มันอยู่บนตึกนี้แน่นอนครับ นี่ครับจอด นายต้องเจอเลื่อยไฟฟ้าพิฆาตของฉัน ไอ้กอนซาเลส มาครับ เห็นไอ้กอนซาเลสกำลังคุยกับลูกน้องอยู่ครับ
I'm gonna shut that big mouth of yours.
เฮ้ย กอนซาเลสนายไม่รอดแน่
Eh, he's got a blade.
นายเป็นใคร
Stop running, you fat slime ball.
หยุดมัน สิ อย่าให้มันมาใกล้ฉัน
Away from me, you cheap bastard.
เออเฮ้ยสับสับไปโดนว่ะ
Pusherman.
เออ เออเลื่อยไปซะเว้ยไปดีกว่า
Oh, sweet Jesus.
โอ้ไม่นะ ช่วยฉันด้วยคุณ
I've wasted my life and my looks.
ตำรวจ มีคนบ้ามาไล่ฆ่าฉัน
Stand still and I'll make it quick.
แล้วไงล่ะไอ้กอนซาเลสนายไม่รอดแน่ เฮ้ยตำรวจ เฮ้ยวิ่งไป เฮ้ยเฮ้ยอย่าทุบฉันตำรวจเวน เฮ้ยเฮ้ยโดนตำรวจไล่หวดวะไอ้กอนซาเลสไอ้บ้าวิ่งเร็วจังวะ นายไม่รอดแน่ไอ้กอนซาเลส
Just you and me, big boy.
เฮ้ย ตำรวจไล่หวด เฮ้ยเฮียเหลือหกสิบเก้าเวน นี่ทำไมมันวิ่งเร็วจังวะ กระโดดไปครับง่ายสุดครับ
I'll pay you double, double, double. But you're squealing. No one cares, fatso.
เฮ้ย สูตรต้องคือคือกระโดดนายไม่รอดแน่ไอ้กอนซาเลสเฮ้ยเฮ้ยเวนเวนเวนไอ้กอนซาเลสหนีไปแล้ว กระโดดไปเออ กระโดดเร็วกว่า เฮ้ยเหลือห้าสิบห้ากว่าเออตายซะไอ้กอนซาเลส เออตายซะตำรวจบ้า เฮ้ยเฮ้ยขับเฟอร์รี่เฮ้ย ฉันขอรถหน่อย ลงมาซะ ยืมรถหน่อยพวก ตำรวจไล่ครับ เราได้พิฆาตตำรวจไปแล้ว อือ ไปครับหนีตำรวจกัน ใส่ไส้กอนซาเลส อืม มาตรงนี้ครับมาอู่พ่นสี เฮ้ยเจอตำรวจว่ะมีเสือป่าจระเข้ อู่พ่นสีเฮ้ยตำรวจ มาวันหนึ่งตำรวจจะปลดกระโหลก พ่นสีรถไปซะแล้วนายจะผ่านเลยทันที เฮ้ยอย่านะเว้ย ตำรวจมาวะ โทษทีนะครับคุณตำรวจ ผมขอเปลี่ยนสีรถหน่อย แค่นี้ตำรวจก็ตามไม่ได้ครับโอเคครับผ่านครับได้สองร้อยห้าสิบดอลลาร์ โอเค เราไปเซฟกัน เฮ้ยเพิ่งพ่นสีรถมาใหม่เวน เลื่อยไฟฟ้าพิฆาตได้สองร้อยห้าสิบไฟฟ้า เออคุณตำรวจแค่เฉียวดาวคงไม่ขึ้นหรอกครับ อืม ขับรถยังไงของนายวะนี่ครับอันนี้คือยา slow ครับอยู่ตรงนี้ครับ กินแล้วจะ slow motion ครับ โอ้ยโอ้ยเออชนชน ไงตายสิ ไปครับ อืม ไปที่เฮ้ยมีเนินจำตรงนี้มา มาชมบรรยากาศริมทะเลกันว้าวสวยงาม ว่าไงเพื่อน นี่ฉันขับเฟอร์รารี่มานะ อืมไปครับ
Hey, this is a
drift โชว์หน่อยเอ้ยนี่ไงครับชิป drift โชว์เอ้ยล่อเวสป้าไปแล้ว เออ drift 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 อืม drift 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 มาครับจอดหน้าโรงแรม โอเค ฮ่าฮ่าไอ้กอนซาเลส นายไม่รอดแน่ มาครับมา save ก่อนโอ้ยใครตดวะเนี่ยเหม็นจริงเลย ไป กลางคืนแล้วเราขึ้นไปตรงห้องพักกันครับ ไปดูห้องพักว่ามีอะไรบ้าง วิ่งไปครับ นี่ครับ มีเปิดทีวีทิ้งไว้ครับนี่ฮะ โอเคโอเคครับในตอนที่สี่นี้กู๊ดเกมมิ่งขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในตอนที่เก้าถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด subscribe เอ้ยไม่ใช่ไว้เจอกันใหม่ในตอนที่ห้าครับพูดผิดครับถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเล่นเกมดีๆแบบนี้ต่อไปนะครับโอเคครับในตอนที่สี่นี้ขอตัวลาไปก่อนครับไว้เจอกันใหม่ในตอนที่ห้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ